เป็นไงบ้างเอ่ยค่ะไม่เจ็บเลยค่ะโอเคเนาะใช่แค่รู้สึกแบบดุ๊กนิดนึงเฮ้ยม,ม,มันมันกระชากขึ้นค่ะตรงเนี้ยมันจะแบบกรองแก้มมันหายไปเลยเลยค่ะสวัสดีค่ะมาที่ค่ะวันนี้นะคะมาที่ใครโอคินีเพราะว่ารู้สึกว่ามีปัญหากับ ใบหน้าเวลาถ่ายรูปเซลฟี่อะคะ่ะเพราะว่ามีเธอ่จะต้องมีการถ่ายงานอะไรบ้างก็เลยรู้สึกกังวลกับใบหน้าวันนี้ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอที่คลินิกซึ่งพอปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอก็แนะนําว่าให้ทําไฮบูแล้วก็โบทอบ็อกบูด้วยเพราะว่ามี่อ่ะกมีปัญหากรามขึ้นนิดหน่อยตรงนี้ก็เลยคิดว่าจะต้องทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปเพื่อที่จะ เห่ยไม่เจ็บเลยค่ะโอเคเนาะใช่แค่รู้สึกแบบดุ๊กนิดนึงเฮ้ยม,มัน,ม,นมันกระชากขึ้นค่ะตรงเนี้ยมันจะแบบรองแก้มมันหายไปเลยตรงนี้ไอ้คู่เนี่ยมันเป็นขึ้นพลังงานเสียงนะคะที่ไม่อันตรายใดๆเลยนะคะแล้วก็เราไม่ต้องเลี้ยงแดดด้วยหลังคานะคะ ทำเสร็จแล้วค่ะก็รู้สึกว่าหน้ากระชับขึ้นมากแล้วก็ผิวผิวใสขึ้นด,ด้วยตอนนี้ก็เพิ่งฉีดโบท็อกไปเสร็จน,นะคะก็ไม่เจ็บเลยทั้งหมดก็ทำทั้งไฮฟูแล้วก็โบท็นนกกอกเสร็จไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็อีอ่างอีกสองอาทิตย์เดี๋ยวจะเห็น